โต สิบ เด้งภายใน ห้า ปี มารู้จักกับ CrowdStrike ในยุคที่อาชญากรรมไซเบอร์เพิ่มขึ้นทุกวัน ธุรกิจไหนๆ ก็ต้องการระบบป้องกันที่ดีที่สุด และแน่นอนว่าหนึ่งในบริษัทที่มาแรงที่สุดในวงการนี้ก็คือ CrowdStrike Holdings CrowdStrike เป็นบริษัทเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกา ที่เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยไซเบอร์ ก่อตั้งในปี สองพันสิบเอ็ด และเข้าสู่ตลาดหุ้น NASDAQ ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งผลิตภัณฑ์หลักของ CrowdStrike คือ Falcon Platform ระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่สามารถป้องกัน ตรวจจับ และตอบสนองต่อภัยคุกคาม ระดับเรียลไทม์ โดยที่ไม่ต้องใช้ฮาร์ดแวร์เพิ่มเติม โดยลูกค้าของ CrowdStrike มีทั้งบริษัทยักษ์ใหญ่ หน่วยงานรัฐ และองค์กรทั่วโลกที่ต้องการความปลอดภัยสูงสุด ซึ่งในโลกปัจจุบันที่ทุกอย่างเชื่อมกันผ่านโลกอินเทอร์เน็ต ภัยคุกคามไซเบอร์กำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของธุรกิจและรัฐบาล ซึ่งปี สองพันยี่สิบสาม ค่าเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์รวมด้วยกันทั่วโลก พุ่งสูงกว่า แปด ล้านล้านดอลลาร์ และคาดว่าจะโตกลายเป็น สิบ ล้านล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า และแน่นอนว่าธุรกิจทุกแห่งจำเป็นต้องลงทุนในระบบป้องกันภัย และนี่จึงเป็นโอกาสทองของ CrowdStrike ซึ่งต่อมา CrowdStrike ได้เข้าตลาดหุ้นในปี สองพันสิบเก้า ที่ราคา สามสิบสี่ ดอลลาร์ และหลังจากนั้นไม่นานก็พุ่งทะยานแตะ สองร้อย ดอลลาร์ และในช่วงโควิดที่ผ่านมาจุดเปลี่ยนสำคัญของ CrowdStrike ก็ได้เริ่มขึ้น เพราะองค์กรทั่วโลกต้องย้ายไปเข้าสู่ระบบดิจิทัล ทำให้ความปลอดภัยของระบบกลายเป็นที่ต้องการสูง และที่สำคัญรายได้ของบริษัทเติบโตปีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และปัจจุบันมีลูกค้าและองค์กรยักษ์ใหญ่ใช้งาน CrowdStrike มากมายทั่วโลก และถ้าคุณยังเชื่อว่าระบบ Cyber Security คืออนาคต CrowdStrike อาจจะเป็นหนึ่งในหุ้นที่น่าถือติดพอร์ตไว้นะครับ